ลับและสูตรดีๆในการแนะนำให้หลายๆคนที่กำลังเจอปัญหาเบื่ออาหารค่ะให้เจริญอาหารน้องชายอูไม่สู้งานหลบลี้ซ่อนเร้นนกกระจอกไม่ทันกินน้ำใช้แค่สูตรนี้สูตรเดียวสามารถแก้ปัญหาได้ครบตรงจุด
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และสมุนไพรจากสูตรดีๆใกล้บ้านริมรั้วหรือข้างทางค่ะผักโขมเราจะใช้ส่วนรากนะคะซึ่งวันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนผสมตัวที่สองใบเตยค่ะใบเตยจะช่วยทำให้สมุนไพรที่เราจะใช้ในการต้มเพื่อใช้ดื่มใช้ทานวันนี้มีกลิ่นหอมและสามารถทานง่ายค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็นำส่วนผสมที่เราเตรียมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนี่นะคะนี่ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะจะใช้รากผักโขมประมาณ หนึ่งถึงสอง รากและใบเตยประมาณ สามถึงสี่ ใบนะคะ ล้างเรียบร้อยเราก็เติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งลิตรค่ะ เติมให้ท่วมสมุนไพรเลยนะคะ และเราก็นำมาต้มในไฟกลางอ่อนนะคะนี่ต้มประมาณห้านาทีแล้วจะสังเกตได้ว่าใบเตยเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะน้ำก็เริ่มมีความสีเขียวอ่อนๆแล้วนะคะส่วนตัวสมุนไพรนี่ สรรพคุณดีๆก็จะออกมาเจือปนอยู่ในน้ำนะคะค่อยๆต้มอย่าเปิดไฟแรงค่ะต้มไปเรื่อยๆใช้เวลาต้มประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีในครั้งแรกนะคะแต่ถ้าเรานำมาอุ่นและต้มทานในครั้งต่อไปก็ต้มแค่เดือดหรือแค่อุ่นๆนะคะ เพื่อที่จะช่วยทำให้ทานง่าย และเมื่อต้มจนครบเวลาเราก็ทำการปิดไฟจะสังเกตได้ว่าสีของน้ำนี่มีความเข้มขึ้นนะคะแล้วก็ตักใส่แก้วเพื่อพักให้เย็นถ้าเรารอให้ในหม้อเย็นมันจะใช้เวลานานนะคะฉะนั้นเราก็ตักใส่แก้วแล้วพักไว้ทานประมาณครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟแบบนี้ ตักใส่ไว้เลยค่ะ และถ้าใครชอบหวานนะคะมนแนะนำให้เติมน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มรสชาติทำให้ทานง่ายแล้วก็เพิ่มสรรพคุณดีๆในสมุนไพรที่เราทำการต้มกินไปด้วยนะคะใส่ไปเลยค่ะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันพักให้อุ่นแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการกินกันค่ะ และเมื่อน้ำสมุนไพรพร้อมแล้วนะคะมนก็จะแนะนำวิธีการกินการทานและทานให้ดูค่ะ ทานเพื่อเสริมสร้าง ซ่อมแซมเพื่อให้น้องชายที่อู้ไม่สู้งานหลบลี้ปัญหานกเขาไม่ขันค่ะทานก่อนนอน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทุกวันเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วันมนบอกเลยว่าปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปค่ะเพียงแค่ต้มทานช่วงเวลาอุ่นๆก่อนนอนทุกวันหนึ่งหม้อที่มนแนะนำเมื่อกี้นี้ค่ะที่ต้มให้ดูสามารถที่จะทานอุ่นทานนะคะทุกวันจนกระทั่งหมดและสามารถเติมน้ำต้มใหม่ได้สามรอบหลังจากครบสามรอบแล้วเปลี่ยนค่ะใช้ รากผักโขมชุดใหม่ แล้วก็ต้มแล้วก็ทานแบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะคะแน่นอนปัญหาน้องอู้ไม่สู้งานปัญหาหน้างานของน้องชายจะหมดไปส่วนถ้าใครที่จะทานเพื่อเจริญอาหารบำรุงผิวพรรณและช่วยนะคะช่วยทำให้ปัญหาในช่องท้องหายไปทานในช่วงเวลาเช้าท้องว่างก่อนอาหาร สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก่อนอาหารเช้าหนึ่งมื้อ หนึ่งแก้วสิบห้าวันมลบอกเลยว่าอาการดีขึ้นค่ะถ้าใครที่มีปัญหาทั้งสองอย่างมลแนะนำให้ทานเช้าและก่อนนอนดื่มเลยนะคะ หวานหอมไม่เฝื่อนทานง่ายมลบอกเลยไม่นี่ ไม่เหมือนกับสมุนไพรสูตรอื่นๆไม่มีรสขมไม่เหมือนมะระนะคะนี่สามารถทานได้ง่ายเลยหาง่ายทานง่ายค่ะ ลองไปหามากินมาทานแล้วก็ทำดูถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะและก็มีสาระดีๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมลด้วยสวัสดีค่ะ